ก็สวัสดีครับผมนะ วันนี้ก็มา solo rank เหมือนเดิมนะครับนะ อันนี้ก็มาเป็นเทคนิคการเดินเกมนาคอสแบบตึงๆเลยกันนะครับนะก็ผมเป็น ตัวเดียวนะครับที่ผมฝึกมานานแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับว่าผมมี อะไรการตัดสินใจยังไงนะครับ เป็นแนวทางการเล่นนะก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ ก็โอเคครับ อันนี้ก็อาจจะมาตั้งแต่เริ่มเลยนะ ปกติผมจะไปจบนะครับว่าเล่นไหนเล่นไหนนะ อันนี้ก็ผมมาเริ่ม มาบูนะ ผมก็จะดูนะครับว่าทีมผมเขาเล่นเลนไหนนะ อย่างเช่นตอนนี้เขาจะ ขึ้นบนนะ ผมก็เลยต้องขึ้นไปนะครับ มาดูเผื่อเขาเล่นนะครับ อันนี้เอนโซทุ่มได้นะ ผมเข้านะ อันนี้ได้อยู่ครับ ผมเอาหมด ตายอยู่ดีนะครับ น่าจะโดนเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับต้นเกมนะ บอกเลย โอเค ผมก็ฟาร์มนะครับ ฟาร์มหมด อันนี้ก็ขึ้นเป็นโซลิเวอร์เลยนะครับ เป็นลูบูป่านะ คือลูบูป่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงนะครับในซีซั่นนี้นะ จากที่ดูในแข่งนะ เป็นตัวที่โกงมากนะครับ win rate โคตรเยอะนะตัวนี้ อันนี้เขามีลูอี้เรียกเรื่อยๆนะ โอเค ผมก็ฟาร์มไปก่อนครับ ผมก็ชอบเล่นนะครับลูบูป่านะ ก็เล่นไปนะครับ โอเค ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มจบแล้วครับ ผมก็มายืนดูว่าเขาจะเล่นอะไรยังไงนะ คือผมจะเห็นว่าผมจะไม่แท็กกลางนะครับนะ ผมจะให้ mage รวยนะครับ คือผมว่า mage ถ้าเป็น main mage จริงๆอ่ะ เขาจะเล่นแบกได้นะครับ ผมก็เลยจะไม่แท็กนะ อันนี้ผมเห็นแล้วนะครับ ว่าลูบูเขาเข้ามาก่อนนะ เขาน่าจะหมด skill ไปแล้ว ผมก็ดึงล่อไปนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีพานี้นะ นี่ผมก็เล่นลูบูนะ ลูบูโดนนะครับ ตายครับ ผมพยายามดูเลือดมังกรนะครับ มังกรสำคัญนะ ป่าเอาตาย อันนี้ผมเข้ามามังกรให้ แล้วผมก็ออกครับ ให้ทีมเล่นนะ ผมก็มารับ damage แล้วก็มังกรให้ออกครับ ตามที่ผมจะเล่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมกลัวไม่ได้มังกรนะ โอเค ผมก็ฟาร์มต่อครับ ง่ายๆนะครับ ที่ผมไปเวทนะ ไปสองตัวรอดเฉยครับ ยีน่า ค่อนข้างมีของนะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ จังหวะนี้มีสิทธิ์ที่เขาจะไปตีของนะ แล้วก็ เอาอยู่ตรงนี้ไปก่อนครับ ก็เช็คไปก่อนนะอันนี้เห็นไหมเขาจะตีของครับ ผมก็มากดพาณิชย์ไปเลยครับตรงนี้มันลาดได้นะ แต่ว่าเราต้องแบบต้องเลื่อนนะครับต้องเลื่อน พาณิชย์นะครับ ผมขอเรียกพาณิชย์แล้วกันนะมันจะเปลี่ยนชื่อตามเลเวลนะ จากฟอสไบอะไรเป็นอะไรนะ อันนี้ก็เป็น ได้มาครับ ผมจะชอบปั๊มเลน off นะครับถ้าผมเล่นป่าตัวไหนก็ตามนะไม่รู้ทำไมนะ ผมไปดูสตรีมเมอร์เขาเล่นบ่อยครับก็เห็นเขาทำกันบ่อยนะครับปั๊มเลน off นะ คือ carry มัน gank เดียวครับแต่ว่า off เราแบบไปดัก เอานะ โอเคอันนี้ผมก็ขอแบบ เอาเลยนะ ไวโอได้ว่ะ <laughs> ใจเย็นนะครับ อันนี้นาคอจะผมแนะนำให้มุดแบบบ่อยๆนะครับอย่าโผล่ map นะอันนี้ที่ผมกำลังไป เวทนะครับ อันนี้ผมเข้าเลยนะ มันจังหวะมันได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาเล่นนาคอบ่อยๆมันจะรู้เองนะครับว่าจังหวะนี้มันเข้ามันจะได้นะเห็นไหมเมื่อกี้อยู่ดีๆผมก็เข้าเลยครับ โฟกัสนะครับผมก็มาฟาร์มต่อนะ คือนาคอสมันเป็นตัวที่ ถ้าเอา skill ส่วนตัวนะผมมองว่าตัวไม่โคตรกากครับ แต่ว่า มันเป็นตัวที่ฟาร์มไวมากนะครับมันเลยเก่งนะ อันนี้ได้ครับเราขาได้ แล้วมันเป็นตัวที่ล้วงแนวหลังได้ดีนะครับ โอเค ผมกดโซโล่นะครับผมลืมบอก นี่เราก็มาเวทนะครับ ผมกดนาคอยเป็นส่วนมากนะ อันนี้เขาเรียกจากกันนะผมก็เลยเล่นนะครับ มันก็ต้องดูจังหวะด้วยนะคือตามจริงช็อตเมื่อกี้อะถ้าคนยังไม่ถนัดนาคอสก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะมันมีสิทธิ์ตายทอนแล้วแบบ เราจะเสียเวลาในการฟาร์มนะครับ แต่ว่าผมแบบ ผมค่อนข้าง เล่นบ่อยกันนะครับ ก็เก่งอยู่ตัวเดียวตอนนี้ผมกำลังฝึกคีร่าเลยนะ ผมจะฝึกคีร่ากับเอเดนดอนครับเอามาไว้แบบเก็บดาวนะ คือถ้าผมได้เล่นนาคอนี้ผมมั่นใจไปประมาณ หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ 90% นะว่าจะได้ดาวนะ อันนี้ผมเข้าล้วงไงนะครับแนวหลังนะ แต่ว่าไม่ตายครับต้องออกครับ มันเอาตัวรอดเก่งนะครับเข้าลึกเข้าได้ รอดง่ายครับ มันมีครบหมดเลยนะตัวนี้มันค่อนข้างที่จะถูกใจผมนะถ้าอ้อยคือผมพยายามฝึกอยู่นะอ้อยมันจะแบบ มันเข้าแล้วมันถ้าไม่มีอันติมันออกยากนะครับ ต้องคนที่แบบช่ำอะแบบรู้จุดนะครับ รู้จุดโหนนะ โอเคผมก็ฟาร์มไล่ขึ้นมานะครับ ถอนนะ โอเค ลูบูมาครับลูบูมาอันนี้ถ้าทอนอยู่ตัวเดียวตายนี่ครับบอกเลย เลือดเมื่อกี้อะ ผมไม่ปล่อยนะครับ ผมมาเปิดมังกรนะ นี้ผมมาขัดให้ครับ ผมก็ออกมาครับให้ทีมเล่นนะ โอเค ทีมเล่นได้ครับเขาหมดกับผมแล้วนะเพราะว่าอันซิก้าก็เปย์ skill ใส่ผมละ ผมก็รอรูบูทุบแล้วนะ นี่ผมก็มาตีครับถ้าไวโอมาผมค่อยจะเอาต่อนะ นี่เราก็พยายามให้มังกรมันทุบไม่โดนเรานะเพื่อเราหน่อยครับ โอเค save เรือครับ ผมไม่อยากกลับนะผมเลยต้องทำแบบนี้ อันนี้ก็มา ฟาร์มต่อครับ ฟาร์มเรื่อยๆครับ นาคอสตัวไม่เก่งแต่ว่ามันหาเงินเก่งนะครับ แค่นี้เลยจากที่แข่งอะ โอเค อันนี้คือโคตรแรงครับ ผมเข้าออกเข้าออกนะ นี่ตายครับ อันนี้ถ้าทีมแทงผมเข้านะ โอเค เขาทุ่มหนีนะผมเอาป้อมให้ก่อน ยังไงก็ตายอ่ะ นี่ ง่ายๆครับ skill เรามันแรงนะครับ โอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ โอเคผมก็พยายามดู minimap นะว่าทีมจะเล่นอะไรตรงไหนอะ ส่วนยูน่าผมปล่อยนะครับผมมองว่าเขาเล่นค่อนข้างดีนะ ผมโซโล่ผมก็จะพยายามเช็คทีมเราว่าคนไหนเล่นดีนะครับผมก็จะให้เขาเล่นไปนะ อันนี้เอนโซนะครับ อันนี้ไม่รู้ด้วยนะครับแต่ว่าผม save เอนโซได้นะ โอเค ลุยบางวางบอกก็ไม่รอดนะครับไม่ทันนะ นี่เราก็ตีมังกรไปครับผมก็จะพยายามไม่ให้มังกรตีผมนะ โอเค ง่ายๆครับเล่นป่าเราเล่นง่ายๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าจะเล่นโซโล่แล้วแบบมีสิทธิ์ชนะเยอะๆก็ต้อง ไปฝึกตัวนั้นมาให้ค่อนข้างที่จะแบบ เล่นเป็นแบบเก่งเลยนะครับไม่ใช่ว่าแบบแค่เล่นเป็นนะ เอาแบบเก่งเลยนะครับ โอเคผมก็ฟาร์มมานะตามจริง อยากได้ของนะครับแต่ว่าต้องมี carry นะผมถึงจะตีนะอันนี้ผมไม่เข้าไปครับผมเลยไม่ไปเข้าไปยุ่งนะ เพราะว่าฟอร์ดไบเรามันค่อนข้างแรงนะครับ นี่ผมคอยเรียกรวมกลุ่มนะไวโอมาผมจะตีครับ แต่ว่า ผมเข้ามาลองเฉยๆนะ โอเคเขากลับแล้วครับ ต้องดูทีมก่อนทีมจะเล่นไหมผมดูแวะดูเลือดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทีมไม่มานะครับผมก็ต้องไปเอาเป็น มานาก่อนนะครับ มานานาคอสเป็นตัวที่ต้องใช้มานานะครับ ผมไม่ได้ออกรองเท้านะต้องใช้มานาโคตรเยอะนะครับตัวนี้ต้องใช้ตลอดเลยอะ ไม่มีมานาเล่นไม่ได้นะครับตัวนี้บอกเลย โอเคไวโอมาละ มาตอนมันจะรีนะครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better,
อันนี้ มันเปิดป่าให้เขาเห็นนะ
I'm on this earth with my words and I put them
โอเคไวโอได้ครับ
'cause I wanna
ผมมอง carry นะ อันนี้เขายก carry ไปผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ
Listen to my words, gonna be a star man, life's like a
โอเคคือในส่วนของการเล่นตัวรวงนะเราจะเล่น carry หรือ mage ก็ได้นะครับ เรียกเอาสักตัวนะ แต่ถ้าจะให้คุ้มจริงๆใน patch นี้ผมมองว่าเอา mage คุ้มกว่านะ ถ้า late ก็ mage ก็คุ้มอยู่ดีครับ mage มันจ่าย damage ได้เรื่อยๆนะครับ
Smash with me, she savage, she wants cash money and she knows
อันนี้ผมแทงหลอกทีมนะถ้าเขาเข้าผมก็ออก โอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายอันนี้คือผมชนะต่อเนื่องมาประมาณ 9 ครั้งแล้วมั้งนะครับ นะ ก็เป็นแนวทางนะครับ สำหรับสายโซโล่นะ
Got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and